ถ้าอยากผ่านโฆษณาในสตรีม พยายามอย่าเอาเสียงเพลงมาลงในคลิปยาว หรือว่าใส่คลิปเสียงเพลงอยู่ในช่องคลิปยาว หรือว่าช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เพราะตอนนี้ได้ตั้งค่ากันยากมากๆนะคะ แต่อุ๋งอิ๋งอยากให้แนะนำว่าเดินสายขาวจะดีที่สุด ครบ หกหมื่น นาที แต่ไม่ได้เครื่องมือตั้งค่า เกิดจากสาเหตุอีหยังแล้วจะแก้ไขอย่างไร วันนี้อุ๋งอิ๋งมีเทคนิค มาแนะนำการแก้ไขให้พี่น้องได้ฟังด้วยนะคะ คลิปนี้อดสาฟังเอาจักหน่อยย่าวจักหน่อย สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุมคน อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานด้วยจ้ะ ได้ครบ หกหมื่น นาที แต่ไม่มีเครื่องมือตั้งค่ามาเลย เหตุผลที่หนึ่งที่เฮาบ่ได้เครื่องมือการตั้งค่ามานั่นนะคะ คืออย่างแรกเลย การลงรูปภาพที่มีเสียงเพลงประกอบ แต่ว่าเป็นรูปลำโพง สีดำแล้วก็บ่มีเสียงเพลงออกมาแล้วก็เป็นดาวกระจายออกมาแบบนี้ อันนั้นผิดกฎเขาเด้อพี่น้อง อย่างที่สอง สตอรี่ ใส่เสียงเพลง ส่วนหลายกะผิดเพิ่นคือกันจ้ะ ส่วนอย่างที่สามคลิปเรียว ส่วนหลายเฮาจะใส่เสียงตามกระแส เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ เสียง sound ต่างๆ ระบบเขาตรวจจับได้ว่า ตรงนั้นบ่แม่นเสียงเฮาเอง เฮาสิเบิ่งได้จากใดว่าแม่นเสียงเฮาหรือบ่แม่นเสียงเฮา เป็นเสียงต้นฉบับหรือบ่แม่นเสียงต้นฉบับ ข้างล่างคลิปเฮาอะค่ะสิแล่นรวยลายรวยลายอยู่ คันขึ้นชื่อเฮาจังเช่นอุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานจังซี่ คันแผ่นเสียงขึ้นรวยลายรวยลายเป็นชื่อเฮาแสดงว่าเป็นเสียงต้นฉบับของเฮา แต่ถ้าเป็นเสียงภาษาอังกฤษเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อคนอื่นที่บ่แม่นชื่อเฮา นั่นคือนำเสียงบุคคลอื่นมาใช้เนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็คือผิดกฎเขานะคะ แล้วอย่างที่สามอ่ะก็คือยามเฮาไลฟ์สดพี่น้อง การไลฟ์สดเนี่ยจะต้องโชว์หน้าตาและอัตลักษณ์ของเรานะคะ หน้าตาอันพื้นวือพีวีอันสดสวยงดงามนี่แหละค่ะ โชว์ออกไปนะคะ ให้ เอ ไอ ได้ยืนยันหน้าตายืนยันอัตลักษณ์ของเฮานะคะบ่แม่นว่าเฮาสิไปไลฟ์สดแล้วก็ไปเอาต้นไม้เอาใบหญ้าเอากะละหมอกกะละมังเอาตุ๊กตามาให้เพิ่นเบิ่งระบบเพิ่นตรวจจับได้ว่าเฮาปั่นยอดวิวเฮาปั่นเวลาอ่า นั่นล่ะค่ะพอเฮาครบ หกหมื่น แล้ว เพิ่นก็เลยบ่ให้เฮาตั้งค่าพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งการลงรูปหรือวิดีโอเนาะ พยายามอย่าเอาบุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นๆที่บ่แม่นตัวตนของเฮาเอามาลงนะคะ อย่างเช่นการลงคลิปยาวเฮาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ หรือว่าเฮาไปทำบุญ หรือว่าเฮาไปหม่องท่องเที่ยวต่างๆ พยายามถ่ายรูปให้เป็นหน้าเรา แล้วกับกับครอบครัวเฮาเพียงแค่นั้น คันเฮาไปถ่ายรูปบุคคลอื่น กะเท่ากับว่าเฮาละเมิดสิทธิเสรีส่วนบุคคลของคนอื่นบุคคลที่สามนะคะ อันนี้เป็นกฎการละเมิดความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่น เรื่องนี้สำคัญที่สุด คือ ห้ามก๊อปปี้คลิปคนอื่นมาลงบ่ว่าสิเป็นเฮาเอาโทรศัพท์เฮาเนี่ยไปถ่ายในทีวีหรือถ่ายจากสิ่งต่างๆ ห้ามไปถ่ายแล้วห้ามเอามาลง นั่นคือการก๊อปปี้คนอื่น นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือลายน้ำ ที่เป็นช่องแดง หรือที่เป็นช่องดำ อย่าเอามาลง หรือเวลาเราตัดคลิป จะมีท้ายที่เป็นโลโก้หรือลายน้ำอันนั้นก็อย่าสิเอามาลง อ่า อันนี้คือสำคัญที่สุดคือการก๊อปปี้เนี่ย ระบบ Facebook เนี่ยเพิ่นตั้งไว้อยู่แล้วว่าก๊อปปี้หรือละเมิดกฎของละเมิดหรือก๊อปปี้คัดลอกของคนอื่นมาผิดกฎแล้วสิติดแดงทันทีนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยสวัสดีค่ะ